ค่ะวันนี้ก็มาหาน้องเป็ดคือเก่าเบิ่งฟังพุ่นเขาเจ้ากำลังให้อาหารมันเพิ่งแกสิเอิ้นเบิ่งมันสิมาบ่ค่ะกาบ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 
Allez.
มาแล้วค่ะตอบรับแล้ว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 ได้ยินแล้วค่ะกาบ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  กาบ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 เห็นไหมคะ
Coin, coin, coin.
ตอบรับ
Ça y est, ça vient, ça vient.
เร็วเร็วลูกเร็ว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 มาแล้วมาแล้วกลับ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 เป็นคนอื่นออก มาให้มันบ่ห่วง
Puis encore un qui arrive là-bas, il va leur donner à bouffer celui-là aussi là-bas.
เลยค่ะ เร็ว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 
Là, je vais en mettre un peu dans l'eau, ça les fait venir en vitesse.
เนาะอีอีอีตองเบ
Oui, mais ça ne fait rien, ils voient que ça tombe dans l'eau.
อีอี อีนาปาฟ มามา มามา
Je sais pas s'ils vont aimer ça.
มา มีคนนั่นใจบุญก็เอาไว้เอามาให้ดูค่ะแต่หาลังเทียมันอิ่มมันกัน
Coin, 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 coin.
มันก็มาคือเก่าค่ะโอ้บินมาแล้ว
Coin, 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 allez.
ลีลาเบยเบกค่ะเบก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  เบกอย่าตำกันเด้อ
Allez, allez. Coin, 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 allez, allez.
พ่อใหญ่ย้อนนั่นปักอือ ฟักทองนะคะลงให้มาน้าเม็ดอองโอ้ยว่ามองเชียง
Allez, venez, venez.
โอ้
Encore un bout, ouais, ils n'aiment pas, ils ne mangent pas, ça, regarde, tiens.
สีอีลีดองโลก็มาอีมอส
Il, il flotte, ça flotte.
มันบ่มักมันบ่มักเพิ่นว่า
Ça flotte, ils ne mangent pas.
ดนดนดนล่ะ
Je vais le mettre vraiment ouvert.
เร็ว เร็ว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  เร็วเร็วเร็วแข่งกันละผู้
Coin, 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 coin.
อยากให้ก็อยากให้อยากให้
Allez, coin, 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 coin. Ils n'aiment pas ça, c'est pas la peine.
เป็ดบ้านกัน มา ไอ้คูณล่ะสิว่ามอเช
Amène-leur. Non. Tiens, le gros, ah, le gros, il le bouffe.
พยาบาล บ่มักกิน บักอื้อเพิ่นว่า
Non, tiens, tu vois, il mange pas. Coin, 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 coin.
สิอาบัวอาบัวลีปาดอุ ซีนะ เอาฟักทองฟักทองมาให้เร็วเร็วเร็วขึ้นมาขึ้นมา
Ah, puis ils viennent déjà de manger, alors, tu sais.
พยาบาลเธอมีคนเอามันกินแล้ว
Coin, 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 coin.
มันอิ่มแน่แล้ว ค่ะ มีแต่คนใจบุญค่ะ อยู่นี่เขาเจ้าบ่ฆ่าเป็ดค่ะเป็ดป่าคันบ่มีบัตรก็อั่นนี่บ่ได้ค่ะแต่
Allez, venez, venez.
ว่าเป็ดป่ามันมาอยู่
Je fais un coup de pied là-dedans, ça va repartir à l'eau, allez hop.
ในบ้านก็บ่มีสิทธิ์ฆ่ามันค่ะบ่มีสิทธิ์เอาค่ะ
Coin, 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 coin.
บ่กินบ่บ่สนใจเลยกินขนมปังแล้วเล็ดลีปัดพอลีปัดแล้วปูลุยโน่นแน่โอ้ยตกน้ำซะเนาะผู้ให้ <laughs> ลีปัดอีว่าบ่ เช
Coin, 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 coin.
อ่าเบิ่งเป็ดบ้านก็ไล่ค่ะมีจักตัวสองสี่หกแปดสิบสิบสองโอ้สิบสี่สิบห้าตัวมาเพิ่มค่ะแต่แต่เป็ดป่าสิบห้าตัวแล้วค่ะมาเพิ่มมาเพิ่มเพิ่มอีกสองตัว
Viens, coin, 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 coin.
เร็วเร็วกลับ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 อิ่มแล้วค่ะ
Je vais mettre un peu de pain, tu vois qu'ils sont en tiens.
แต่ก็ เก็บกลับมา หาอยู่ค่ะมาทักทายอยู่
C'est bon, coin, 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 tiens.
อีลีเปิดเลยอีดองโล
Ah oui, ça coule, ça.
โอ้ยโยนเห็นมันมันก็จมตัวเนาะค่ะ กาบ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 ขึ้นมาหวัดดีกันได้แล้วจ่าฝูงมาแล้วจ่าฝูงมาแล้ว
Regarde ma chaussure.
<laughs> เป็นโยนฟักทองมันจากเปื่อยแน่ค่ะมันติดรองเท้ามันกาบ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 ขึ้นมาเร็ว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  มาหวัดดีค่ะอิ่มแล้ว เอามาแม่มาแม่ลูกเร็ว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  เอาหมูบ่มากับบ่มาเด้อบัดนี้ เร็ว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  พี่นะกินอยู่พี่ ขึ้นมาค่ะอิ่มล่ะ เร็วๆกินเป็นบ่ขนมจีนน่ะ ย่านค่ะย่าน เป็นธรรมชาติของอันสัตว์ป่าเนาะค่ะแม่นสิคุ้นปานใดก็บ่ให้จับค่ะ เออ แฟนเจ้ามันย่านเจ้า <laughs> มันบ่ขึ้นมาดอก ไปแล้วปัดดากไวไวแล้วกาบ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  มามา บินว่อนกันอยู่ค่ะ เป็ดฝรั่งห้องกาบกะโอ้ยหนาวแห้งค่ะมื้อนี้ หนาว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 มือแข็งหมดเลยค่ะ กาบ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 ตัวนี้อยากอยู่ค่ะขึ้นมาแม่ลูกขึ้นมาแล้วย่าน เร็วเร็วกินให้โชว์ดูเร็ว ขึ้นมาตัวเดียวก็อิ่มตัวเดียวนะ สวัสดีค่ะจ่าฝูงมาแล้วค่ะมาทางพุ่นละ เร็ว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 พุ่นแม่พุ่นแม่เอาบ่เห็นแนวกิน สิพากันย่างฮอดอันขนมจีนบ่คันบ่มีจ่าฝูงก็บ่ขึ้นมาค่ะ เร็ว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 ตุ้ยตุ้ยตุ้ย สวัสดีค่ะ เห็นไป เห็นไปเห็นว่าขนมจีนน่ะกินเป็นบ่ขนมจีนน่ะเอาย่างผ่านเสยค่ะ บ่เห็นตินั่นแม่ว่างอยู่หั่นแม่ อืมไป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 เพิ่นว่า กินแม่กินแม่กินแม่ ขึ้นมาทักทายบ่ อิ่มแล้วก็บ่กิน เอากำลังสิกินเป็ดบ้านปัดขึ้นมาแย่งอะไรบัดนี้เอาคันบ่ได้แย่งกันก็บ่แซ่บ <laughs> ต้องได้กินแย่งกัน ห่วงเป็ดบ้านก็ห่วงค่ะ บ่ยอมให้เป็ดอันป่ากินน้ำ กินน้ำกันกินน้ำกัน นั่นแหละขึ้นมาซ่าหลายเขาก็กินก่อนตัว เมืองเมืองเมืองห่วงค่ะ ห่วยเขาเขาไปเอาเอา บ่กินก็ได้ดอกมื้อแลงเพิ่นก็อั่นมีคนเอามาให้กินอีกคือเก่าล่ะอ่ะบ๊ายบายในแล้วเสร็จแล้วบ๊ายบายในแล้วขึ้นมาหวัดดีกันซื่อๆก็ได้ดอกบ่กินก็ได้ อยากอยู่พุ่นนะ อยากอยู่ตัวนั้นหวงไว้ครับ จะคุ้มกินเบิ่งเบิ่งเบิ่งให้ตอด ตอดเป็ดป่าหนีเบิ่งค่ะเบิ่ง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  หวง เป็ดบ้านมันก็ตัวใหญ่เนาะค่ะเป็ดป่าตัวน้อยๆมันก็ย้านดอก มื้อนี้อั่นอาหารบ่หลายเดี๋ยวมื้อรุ่นแม่สิเอามาหลายๆเด้อ เดี๋ยวมื้อหลังแม่สิเอามาให้หลายๆเด้อ อืม มื้อหลังสิเอามาให้กินอิ่มๆเอาๆเบิ่งเบิ่งเบิ่งแหบแหบแหบ <laughs> เป็ดบ้านขี้หวงระบาดที่นี่ค่ะ เบิ่งซุมนี่ล่ะย่างอ้อมอยู่ อันพากันหลายตัวก่อนก็พากันย้านเด้อเดี๋ยวนี้ เอาบินกันเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ ไปลูกกลับไปไป มื้ออื่นค่อยมากินใหม่เด้อ อืมกลับกลับกลับพุ่นน่ะ ไปไปกลับกลับกลับ สวัสดีค่ะเร็วๆ บ๊ายบายบ๊ายบายอืมได้กินหน่อยนึง แย่งเขาได้กินหน่อยนึงค่ะ จ้ามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เนาะค่ะเป็ดบ้านขี้หวงมื้อนี้ ผู้ใดเข้ามาก็อย่าลืมกดติดตามให้จานเด้อค่ะจะได้มีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเบิ่งสองตัวมันเดินอิหยังกันอยู่ในน้ำค่ะอยู่ฝั่งพุ่น เอาไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้หนาวหนาวหนาวค่ะฝากไว้เนาะค่ะเป็ดบ้านขี้หวงมื้อนี้ค่ะ ตัวเดียวหวงเบิดหมู่ <laughs> เบิ่งคุ้มแย่งกัน เอาไปแล้วเอาบินบินบิน อืม ไปบินตามกันซะเนาะเบิ่งค่ะ เล่นกันม่วนบินปานนก เปลี่ยนจากเป็ดเป็นนกเลยไหม บินกันไปใส่บุค่ะคุณสองสี่ตัว ไปนะอืมตัวนี้กลับมากลับมาเพิ่นนะ ไปแล้วค่ะเอาทางนี้ก็บินมาแล้วค่ะ ม่วนกุ๊บอยู่ในน้ำอืม ตีกันพุ่นนะโอ้ยใส่แอคชั่นเนาะ <laughs> ว่าสิจบแล้วพอได้จบค่ะแปลก <laughs> เอาไปแอคชั่นค่ะ ไปแล้วตัวที่ห้าไปแล้วค่ะ แนวกินบ่แซ่บไปกันเด้อเพิ่นว่า จ้าไว้ส่ำนี้ค่ะเดี๋ยวกลับมาพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายรักษาสุขภาพด้วยเด้อค่ะ love ๆทุกคนเด้อค่ะที่เข้ามาเบิ่งเด้อค่ะหมู่ใหม่และหมู่เก่า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี กำลังจะมาค่ะยินดีต้อนรับเด้อค่ะในช่องจ๋า Channel เนาะค่ะ จ๋าไทยชาโดค่ะ เว้าผิด เอาบินกลับมาแล้ว ไว้โอกาสหน้ามาพ้อกันใหม่ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็บ๊ายบายบ๊ายบายน้องเป็ดบ๊ายบายจ้าบ๊ายบาย กาบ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  อืม เล่นน้ำบ่หนาวค่ะคนอยู่เทิงบ่ได้ลงน้ำหนาวจนมือแข็ง ไปแล้วค่ะไปแล้วบ๊ายบายโอกาสหน้าพ้อกันใหม่จ้า อืม อืมโอกาสหน้าพ้อกันใหม่โอกาสหน้าพ้อกันใหม่ อืมไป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 เพิ่นว่า จบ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  <laughs> นานว่าง <laughs> ไปแล้วค่ะ บาย